จากกรณีกลุ่มทะลุแก๊สซึ่งเป็นเครือข่ายม็อบสามนิ้วได้นัดหมายรวมตัวทำกิจกรรมเขียนป้ายไล่ตู่ที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงถนนวิภาวดีรังสิตโดยเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเพื่อเขียนข้อความผ่านป้ายผ้าถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเดินขบวนเพื่อนำป้ายผ้าไปแสดงสัญลักษณ์เชิงต่อต้านที่บริเวณหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ซึ่งเป็นบ้านพักของพลเอกประยุทธ์ขณะที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนได้จัดกำลังกระจายอยู่ประจำจุดละประมาณ ห้าถึงสิบ นายอาทิบริเวณตึกบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนหน้าโรงเรียนนิธิปริญญาใต้ทางด่วนแยกดินแดงและเกาะกลางถนนฝั่งวิภาวดีขาออกจนกระทั่งกลุ่มผู้ชุมนุมได้นำป้ายผ้าที่มีข้อความขับไล่พลเอกประยุทธ์พยายามจะเดินเคลื่อนขบวนจากบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงไปยังหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งแต่แนวควบคุมฝูงชนได้ตั้งขวางกลุ่มมวลชนไว้บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าก่อนถึงกรมทหารราบที่หนึ่งและไม่ให้กลุ่มมวลชนเดินผ่านไปยังบริเวณหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งทำให้กลุ่มมวลชนไม่พอใจจึงเกิดการกระทบกระทั่งชุลมุนยื้อยุดฉุดกระชากป้ายผ้ากันและทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการกระโดดถีบเจ้าหน้าที่ที่ถือโล่กำบังอยู่รวมถึงผลักดันกันอยู่ชั่วครู่จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าห้ามปรามคลี่คลายสถานการณ์และพยายามผลักดันผู้ชุมนุมให้ถอยออกจากบริเวณบนถนนวิภาวดีต่อมาเมื่อเหตุการณ์สงบลงเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาทำความเข้าใจว่าไม่สามารถให้มวลชนผ่านไปได้เนื่องจากจะกระทบการจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วนหลังเลิกงานของประชาชนทั่วไปและขอให้มวลชนถอยกลับไปยังบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแต่ยังสามารถทำกิจกรรมต่อได้มวลชนจึงถอยกลับมายังบริเวณดังกล่าวต่อมาสถานการณ์บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงยังคงปกติไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนยังคงกระจายกำลังคอยสอดส่องสถานการณ์อยู่บริเวณโดยรอบสามเหลี่ยมดินแดง อย่างไรก็ตามได้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนในช่วงเวลากลางดึกอีกครั้งเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ที่บริเวณแยกดินแดงตรงข้ามฝั่งบริษัทไทยประกันวิวัฒน์ ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ระบุว่าตำรวจบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว สิบเจ็ด คนจากการปะทะกับม็อบที่ดินแดงอันที่จริงตำรวจสามารถจัดการได้ตามหลักการสากลในการปราบม็อบจากเบาไปหนักแต่ปัญหาคือม็อบใช้ความรุนแรงมากทั้งการใช้อาวุธการใช้ดอกไม้เพลิงการเผารถตำรวจทำลายทรัพย์สินทางราชการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านคิดว่าตำรวจควรจัดการปราบม็อบตามหลักการสากลซึ่งต้องจับกุมคุมขังหรือไม่เพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ระบุอีกว่าอันที่จริงตำรวจจัดการได้อย่างสบายๆไม่ต้องบาดเจ็บมากมายขนาดนี้ผมคิดว่าน่าเห็นใจตำรวจมากจริงเพราะม็อบเล่นเกมอันธพาลรุนแรงก้าวร้าวแต่ใช้กลยุทธ์การสื่อสารที่เรียกว่าพอมี คือทำให้ตนเองน่าสงสารและตกเป็นเหยื่อ ทั้งๆที่ความเป็นจริงเป็นเรื่องตรงกันข้าม อีกทั้งสื่อก็ไม่นำเสนอเหตุการณ์อย่างตรงไปตรงมา แต่เข้าข้างม็อบเป็นหลัก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ทิ้งท้ายว่า พี่สำราญนวลมาผบชน จัดการได้แน่นอนถ้าประชาชนคิดว่าควรจัดการเพื่อความสงบของบ้านเมือง หรือเราจะต้องรอให้มีตำรวจเสียชีวิต จากการปฏิบัติหน้าที่ปราบม็อบเสียก่อน ชีวิตตำรวจชั้นผู้น้อยสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าม็อบสเตอร์อันธพาลเหล่านั้นนะครับ